หัวข้อวันนี้เป็นปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมี นะคะ
ตอนนี้กำลังขัดแผ่นทองแดงนะคะ อันนี้แผ่นอะไร แผ่นอะไรแผ่นสังกะสีใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอันนี้คืออะไรคะวันนี้ copper two sulfate ใช่ไหมคะ เราจะเอา copper two sulfate นี้มาทำให้เป็นอะไรลูก สารละลาย เกียรติมนัสตัก ไปเยอะๆเลย เสร็จแล้วก็เอาแท่งคนแท่งแก้ว นับไปด้วยนะว่ากี่ตักไปกี่ช้อน จริงๆต้องปาดนะคะ จริงๆต้องปาดถ้าเราจะนับช้อนจริงๆ แต่แลบนี้เราไม่ได้เน้นปริมาณไม่ได้เน้นความเข้มข้น เราจะดูการเปลี่ยนแปลงเฉยๆนะคะ ทวีวัฒน์ช่วยเพื่อนคนสารละลาย คนแรงๆหน่อยก็ได้ นะคะนี่ในนี้เขียนว่า copper sulfate จริงๆต้องอ่านตามชื่อ IUPAC ว่า copper 2 sulfate นะคะ เสร็จแล้วเราบอกว่าเมื่อ copper 2 sulfate ละลายในน้ำเสร็จแล้ว จะแตกตัวเป็นไอออนเป็น Cu กี่บวกลูก Cu กี่บวกCu 2บวกนะคะเสร็จแล้วเราใส่สังกะสีจุ่มลงไปเลย จุ่มลงไปเลย นะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราสังเกตการเปลี่ยนแปลงดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆ จะเห็นว่าเป็นไงแผ่นสังกะสีของเราเป็นไงคะ มีอะไรมาเคลือบไว้ อันนี้นะคะเราก็สังเกตต่อไปนะอันนี้เป็นคู่ของ Cu 2บวกกับโลหะสังกะสี ส่วนทางด้านนี้ณัฐภูมิกำลังขัดแผ่นอะไรลูก แผ่นทองแดงทองแดงคือ Cu เฉยๆโลหะทองแดง เดี๋ยวเราจะจุ่มมันลงในสารละลายสารละลายอะไรลูก สารละลายซิงค์ซัลเฟตนะคะ อันนี้ตวงตักซิงค์ซัลเฟตลงในนี้ก่อนนะคะ ที่เพื่อนบอก5ช้อน แต่ไม่ได้ปาด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องให้อะไรเกียรติมนัสเป็นคนตักเพราะว่าเมื่อกี้เกียรติมนัสจะรู้ว่าไหนคูณอันไหน เห็นไหมซิงค์ซัลเฟตจะต่างกันกับอะไรนะคะ จะต่างกับ copper two sulfate เนาะ copper two sulfate เนี่ยจะมีสีฟ้านะ เพราะว่า Cu 2บวกเนี่ยเลขออกซิเดชันของมันทำให้เกิดสีสันต่างๆ โลกนี้ต้องขอบคุณโลหะ transition นะที่ทำให้โลกนี้มีสีสันจากนั้นตักหรือจะเปลี่ยนคนตักเตรียมสารละลาย เอาทองแดงได้ยัง เดี๋ยวทองแดงได้แล้ว เอากรรไกรตัด ให้เป็นแผ่น นะตวงเลยลูก นี่ตัดให้เป็นแผ่นประมาณเดียวกันกับนี้ให้ความกว้างนะประมาณเท่าๆกันนี้นั่นแหละ นะ อันนี้แท่งแก้วเอาเช็ดลูกเช็ดให้สะอาดก่อนที่จะเอามาคนในอันใหม่คนไป ส่วนอันนี้เราก็สังเกตปฏิกิริยาไปเรื่อยๆนะคะสารละลายสีฟ้าเป็นไงเมื่อเทียบกับตอนแรกคน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการไขว้คู่กัน อันนี้ Cu 2บวกกับ Zn แต่อันนี้จะเป็น Zn 2บวกกับ Cu ดูซิว่าจะเกิดปฏิกิริยาไหมพอละลายหมดแล้วเราก็หย่อนแผ่นทองแดงที่ขัดสะอาดแล้วนะคะ ลงไป หย่อนลงไป เอาแท่งแก้วออกมาเอาทิชชู่เช็ด มันไปอย่างนั้นเลยมันจะไปตั้งไม่เป็นไรดูซิว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาไหมเธอว่าจะเกิดปฏิกิริยาไหมเนี่ย จะเกิดไหมนะจะเกิดไหมอันนี้เป็นการจับเปลี่ยนคู่กันเนาะเป็นการเปลี่ยนคู่กัน ตัวนี้นะคะอันนี้ก็ให้สังเกตไปเรื่อยๆอันนี้เกิดปฏิกิริยาแล้วแล้วก็ หนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะถ้าเราเคาะมันเนี่ยนะมันก็จะลงไปอยู่ในสารละลายนี้แต่ไม่ละลายน้ำเพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เกิดปฏิกิริยา แต่อันนี้เป็นไง สังเกตดูยังไม่เกิดปฏิกิริยาเลย สมมุติว่าผ่านไป1ชั่วโมงแล้วมันยังเป็นอย่างเงี้ย สมมติผ่านไป1ชั่วโมงแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าเจ้าทองแดงในสารละลายซิงค์ซัลเฟตเนี่ย มันยอมจ่ายอิเล็กตรอนไหม โลหะทองแดงยอมผุกร่อนไหม ไม่ยอมผุกร่อนแปลว่ามันไม่อยาก reduce มันไม่อยากจ่าย มันไม่พร้อมจ่าย มันไม่พร้อมเปย์ใช่ไหมเสร็จแล้วเจ้า Zn 2บวกที่อยู่ในสารละลายใสๆก็ไม่อยากรับด้วยไม่พร้อมรับ อีกคนก็ไม่อยากให้ อีกคนก็ไม่อยากจะได้ จะเกิดปฏิกิริยาไหมไม่เกิด แต่ในขณะที่อันนี้ สารละลายสีฟ้านี้สีฟ้ามาจาก Cu 2บวก Cu 2บวกนะคะ เสร็จแล้ว มีโลหะสีดำๆแต่จริงๆมันจะเป็นสีแดงนะคะนักเรียน Cu อ่ะมาทำไมไว้ มาเคลือบเจ้าสังกะสีนี้ไว้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแสดงว่า ใครให้อิเล็กตรอน ใครให้อิเล็กตรอน ใครเป็นคนจ่ายอิเล็กตรอน ใครเป็นผู้ให้ ใครเป็นผู้ให้ เมื่อกี้นี้ทองแดงโลหะทองแดงไม่ยอมให้ Zn 2บวกไม่ยอมรับ แต่อันนี้มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น ใครเป็นผู้ให้อิเล็กตรอนสังกะสีเป็นผู้ให้อิเล็กตรอน แล้วใครเป็นผู้รับอิเล็กตรอน ใครเป็นผู้รับอิเล็กตรอน ก็คือสิ่งที่อยู่ในอะไรลูก สิ่งที่อยู่ในสีฟ้าก็คือ copper 2บวก รับอิเล็กตรอนปุ๊บพอดีกันกลายเป็นอะไรลูกเป็นโลหะสีดำๆที่เคลือบไว้อยู่นี้ เพราะฉะนั้นแสดงว่าภาชนะใบไหนเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ ขวาหรือซ้ายของนักเรียน ขวาของนักเรียนเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์มีการให้และรับ